ต่างคนต่างพายต่างบนต่างบี้ต่างยี่ที่ผ่านยิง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 สองลำตียิงยิงออกมาทั้งสองลำทำผิดได้ก็จะเป็นมาร่องน้ำน้ำเงินพญานาคราชพญานาคมาดูน้อยดูตามสายตาประมาณภูเขาตั้งแต่จะอยู่เอารถหามาแล้วประมาณยี่สิบนาทีดูออกมาได้ว่าพญานาคราชจากจังหวัดกาฬสินธุ์ยานออกมาก่อนตีกระเชียงออกมาก่อนผ่านพวกเขาใจจะสู้เอาแล้วเว้ยประเภทนี้ใครจะเป็นหมูใครจะเป็นดาวใครจะเป็นผู้ว่าใครจะเป็นนายอำเภอ
เอาเลยมาดูเที่ยวนี้สิว่าพญานาคราชนั้นอยู่ในร่องน้ำสีน้ำเงินท่านผู้ชมดินแดนแห่งไดโนเสาร์จากเขย่าพี่น้องจากปราสาทของหอมกระเทียมดีพี่น้องจากนูนและก็บ้านห้วยมารวมเป็นสมบัติโมโหเจ้ายังไงตัวนี้เริ่มขยับกลับขึ้นเฉียงกันออกมาชนิดที่ว่าตาตาตาฟ้าต่อฟ้าหัวต่อหัวตาตาตาขาต่อไปน้ำแดงกระสานฟ้าแสงน้ำแดงกระสานฟ้าแสงมองเห็นพระธรรมพระทิพย์ติดมาเดือดเริ่มสับเริ่มเบียดเสียดสีอีกกันมาแล้วจ้า
เอาเลยทุนสุดท้ายทุนสุดท้ายมาดูสิว่ามาดูสิว่านาคราชจะไล่ได้หรือไม่เพราะว่าขณะนี้บัวขาวเริ่มจะตีแรงแซงหนีบัวขาวยังหนีอยู่นาคราชไล่จี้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 ไล่ตะกบไล่ตะคุบไล่กระยำไล่ปั้มไล่ดูดไล่กระซวกไล่กระซวกไล่กระซวกแล้วแล้วก็เข้าไปลูกเขาแล้ว
เอ้ยอีหลอบเก่า
ว่าให้ผู้ใดก่อบ้างหัน
โอ้ย
อยากให้ดิเหรอ
มันเป็นน้ำบักข้อสวกสิบ่
โอ้ย ที่ได้ปันเงินให้บ่มันนั่นต้องพาเรือให้บ้านข่อยแพ้เด้อนี่
ลำครับผมบี้จี้กันมาถ้าบินได้ถ้าบินตีเพลงเอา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 น้ำแดงกระเซ็นเป็นฝอยฝอยในเที่ยวนี้รับรองชนะเลิศประเภทสายก่อร่องน้ำแดงจะแสงหรือจะเป็นร่องน้ำน้ำเงินจากแม่ตะเคียนแก้วจากจังหวัดอุบลราชธานีพรเจ้าปู่โหคำจากสกลนครเคียงบ่าเคียงไหลเคียงคู่กันมาแล้วเว้ยหัวเพียงหัวท้ายเพียงท้ายยังดูไม่ออกยังบอกไม่ได้ว่าใครเป็นใครเพราะเรือนี้จะตีเรือจากหรือไม่ร่องน้ำน้ำเงินจากแม่ตะเคียนแก้วเริ่มถีจะมาออกมาก่อนเล็กน้อยหรือจะเป็นพรเจ้าขอเอาเอาละเว้ยขึ้นสนามเลย
เอาเลยครับมาดูเที่ยวนี้มาดูที่ว่าเรือนี้มีนะว่าจะพอหอคำจะพอหอคำล่องน้ำสีแดงเก่งกับจะไปตะเคียนแก้วว่าแล้วก็บินมาทั้งสองลำก็ที่กูขี่สงสัยยังดูไม่ออกยังบอกไม่ได้ว่าเขาจะไปที่ตัวนี้จะพอหอคำเริ่มจับดูจับมาแล้วยังจะจำนำหน้าประมาณหนึ่งลำเรือมาแล้วโดนตะเคียนแก้วเริ่มสับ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 เริ่มมีเสียงตีอีกไปแล้วทันไม่ทันทันไม่ทันเดี๋ยวก็โชว์ให้ดูแล้วก็โชว์พยายามไล่กอดคอหอแก้วแถมด้วยลาวีพยายามเลิกแล้วไปไหนไปด้วยไปไหนไปด้วยเริ่มอัดเริ่มเสียดเบียดมาแล้วจ้า
เอาเลยทุนสุดท้ายทุนสุดท้ายตะเคียนแก้วบอกว่าไม่ไหวแล้วเพราะว่ามันตีโค้งไกลเหลือเกินปล่อยไว้ก่อนเถอะเดี๋ยวลงหน้าเจอกันจ้าเจ้าปู่หอคำจ๋า
ว่าแล้ว
และ ก็
พรวด
เอา ไป
ฝากไว้ก่อนนะ
ตะเคียนแก้ว
ก็ประกาศผลการแข่งขันครับเที่ยวที่สามได้รอบท่าไป ระหว่างเรือบอเจ้าปู่หอคำครับรับชมร่องน้ำสีแดงพบกับเรือเจ้าแม่
ไม่รู้เรื่องเลยครับการนะ
ที่ ผู้บรรยายเป็นกลางอยู่คนเดียว
มัน
คือท่านศึกษา
เออ
เพราะว่าผมกับเขาอยากเพชรอยู่ข้าง
ขอบคุณครับเป็นแฟน ขอบคุณครับเป็นแฟนครับขอบคุณเยอะๆขอบคุณมากมายด้วย
เออ บุ
โอ้ย
ย
คนนี้ยังไม่เสียงขึ้นหน้าตาเจ้าของเสีย ไปดูตามสายตาไม่ได้บอกที่ที่ทำมาผุดตลอดตลอดดูออกมาได้ว่ามาเสือเจ้าพาเจ้าการเจ้าการมายังไงเอาแล้วเว้ยเจ้าแม่คำเสือกับตัวมีต่างคนต่างแพ้ต่างบอลต่างพี่ที่ที่ทำบินได้จะบินออกมาอีปีปุ๊บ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 เอาละเว้ยหัวท้าท้ากันมาละเว้ยหัวท้าท้ากันมาจะรู้ไม่เอายังบอกไม่ได้ว่าใครเป็นใคร
ยังดูไม่ออกยังบอกว่าได้ว่าใครจะไปใครจะอยู่ใครจะบุกใครจะจากใครจะช้าใครจะดิ้นบทปีจีกันมาเป็นจ้าระมันห้ามหันกันมาแบบสุดๆเลยทีเดียวผมคิดว่าชนิดที่ว่ามันมีใครยอมไปห้ามหันกันมาชนิดที่ว่าไม่มีใครยอมไปเริ่มมีสีจีกันมาชนิดที่ว่าไม่มีคำละลาวาชอบน้ำแตกจะของตามลำคอไม่ลีไม่รอไม่โค้งไม่ก็ตีโค้งแล้วตีโค้งมาแล้วจะโค้งอะไรนักหนาตูมมาดีเจ้ามาดีก็จะไม่ทำเสื้อเริ่มสับเริ่มเบียดเริ่มสับเริ่มเบียดมาแล้วจ้า
ไม่รู้จะไปไหนแล้วครับเพื่อเพราะว่าตีวงไกลซะแล้วกันจะไม่จุดนี้เริ่มได้ท่าเลยที่เริ่มตีแรงแซงนี้ไว้ตีแรงแซงนี้ไว้ทำเสืออะไรจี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 เข้ามาจีเข้ามาทำเสือจีจีกอดคอตีเขาแล้ว
ตีเขาแล้วก่อนขอได้ไหมเอาเจ้าแม่คำเสือจะทันไม่ทันจะทันไม่ทันยาพายมาลำมาก่อยยาพายมาลำมาก่อยแล้วก็เป็นมาลำมาก่อย
เอ้ยมันเป็นอย่างก็เป็นมาลำมากอย
มาลำมาก่อย
บ่อยากอายเด็กน้อยจากแม่
มาลำมาก่อยมันเป็นมาลำมาก่อย อยากอายเด็กน้อย กันบ่น้อง
ไปเลี้ยเสือๆกับเมียแต่เมื่อข่อยภาคบักหลายครูยังบ่แม่ปานนั้น
ขอบคุณที่ประกาศผลการแข่งขันกับเรือเที่ยวที่สามของ
สองลำเที่ยวที่สองประเภทสายขอหงเหินฟ้ากับเทพนารายณ์เทพนารายณ์ลำเชตระบรีหนึ่งเที่ยวขึ้นอยู่กับหงฟ้าฟ้าจะเป็นไงครับตอนนี้เที่ยวที่เอาแล้วเว้ยต่างคนต่างไปต่างคนต่างพี่ต่างกันที่จุดตรงน้ำดูออกบอกง่ายได้ดีว่าเหินหงฟ้าจะทะยานออกมาก่อนหรือจะเป็นเทพนารายณ์จะอยู่ไม่ออกก็บอกไม่ได้ว่าไผ่ไม่ใช่ในที่หาหายผ่านมาแล้วประมาณแปดสิบเอ็ดเห็นได้ดูออกบอกได้ว่าเทพนารายณ์ทะยานออกมาก่อนเล็กน้อยดูตามสายตาบอกหงฟ้ามาหลุดลงไปแล้วเว้ย
เอาละเว้ยเหลือหนึ่งสองลำสองในขณะนี้ก็สืบกันมาสีแล้วก็ออกกันมาผีแล้ววาใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิดคุกขวาพญาหอยเริ่มทยอยพาลูกหอยอ่านเข้าฟังเสียงไผ่ดังสนั่นบันไหวตาโคตาไปตาโคตาสีสายน้ำแตกกระสันสาเห็นมองเห็นพุทธกับปฏิติมาเนื้อน้ำเริ่มบันแล้วเด็กติดตั้งลำได้แล้วใครจะตั้งลำได้ก่อนหงฟ้ารู้ว่าจะเทขาไรเทไปเลยแล้วหงฟ้าตั้งลำได้แล้วตั้งลำได้แล้วเริ่มอ่านกันมาแล้วจ้า
เหลือประมาณร้อยเมตรสุดท้ายในน้ำหงเหินฟ้าเริ่มจะตีแรงแซงนี้ไว้ตีแรงแซงนี้ไว้หงเริ่มกลางปีกบินพับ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 หนีเทพนารายณ์เทพนารายณ์บอกว่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยหมดแล้วไม่ ไหวแล้วแล้วก็สั่งหยุดว่าไปลุ้นเราจับสลากเที่ยวสามดีกว่าว่าอย่างนั้น
เอาเลยครับถ้าได้เกิดอาเพศคืออุบัติเหตุทางสายน้ำฟ้าไม่ผ่าลงมาคงคาไม่เหือดแห้งคงจะเป็นไปตามโผนะครับเพราะร่องน้ำสีแดงแรงลึกขึ้นมาก่อนนั่นคือหงหนฟ้าปล่อยเรือไหล ลึก ไหล ไหล
เข้า
เต้น
ออกจากทุนปล่อยทั้งสองลำเป็นเทียบที่สองประเทศสายขอเทียบกับสายน้ำพญานาคราชกับพญาร่องน้ำแดงผ่านพวกเขาร่องน้ำมันก็ต่างคนต่างพายต่างบทต่างวี่ต่างขยี้ที่รู้ตามสายตามว่าพญานาคราชขยับจะมาออกมาก่อนแต่หนีตลอดรอดของด้วยมาไงผ่านพวกเขาจะใจเย็นอยู่เอาแล้วไม่เริ่มถูกเชิงแล้วไม่พญานาคราชถูกเชิงแล้วหัวไปหายไปออกมาจากที่หนีออกมาก่อน
มาดูเที่ยวนี้ดูซิว่าใครจะไปใครจะอยู่ใครจะบุกใครจะดับใครจะสารภาพใครจะจำนนเริ่มมีพื้นที่ที่มาจะได้จะมาทางโค้งไม่กลัวแล้วมีเท่าไรเกียรติเต็มหนึ่งคะแนนเลยทีเดียวพญานาคราชพญานาคราชลงน้ำสีแดงแห่งเจ้าแห่งสายน้ำเจอกับโอ้ยตัวนี้ติดกับพวกเขาใส่กันมา เลยจ้า
เอาเลยแม่จะไว้เรือคู่นี้มันเอาไว้ระวังบัวขาวบัวขาวกำลังนะเอาละตะโขตะตะโขตะโขตะโขตะวันตะโขตะเบียตะโขตะพี่ตะโขตะนี่ตะโขตะน้ำกระจุยกระจายไปว่าคุณตลกตลกคุณตลกตลกเอาเลยบัวขาวสู้ระวัง
เอาส่วนละไว้พญานาคราชแล้วหนีตีจากมันจะคุกได้ไหมผ่านบัวขาวอะไรไว้ตีกันเชียงจะทันไม่ทันจะทันไม่พญานาคราชแล้วหนีไม่ออกบอกได้ว่าคนนี้ผ่านบัวขาวตัดคุกได้แล้วเว้ย
เอาละครับคู่คีสองใส่ดูดีครับจะดูว่ายังบอกไม่ได้ว่าใครจะไปจะอยู่ให้โหผมด้วยยังสมัครกันสมัครกันเริ่มสับเริ่มเป็นเสียงตีกันมาผมใจเราเลยทีเดียวเอาละไว้หากินกันเลยทีเดียว
บัวขาว บัวขาว
นาคราช
บัวขาว
นาคราช
บัวขาว
นาคราช
โอ้
โอ
ย
้
พุ่งออกมาด้วยความเร็วยังไม่จำกัดความเร็วเอาเลยไว้ต่างคนต่างไปต่างคนต่างวิ่งวิ่งกันไปผมตลอดตลอดปีปีมึงปั๊บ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 เราน้ำแดงแสงก็มาก่อนเล็กน้อยจากแม่ตะเคียนแก้วตะเคียนแก้วประเภทสายคอเทียบที่สองเทียบกับสายน้ำในเทียบแรกพรเจ้าโอ้โหครับทะยานออกมาก่อนเล็กน้อยในเที่ยวนี้ขึ้นอยู่กับเจ้าแม่ตะเคียนแก้วตะเคียนแก้วว่าไม่จะเป็นมวยกับตอนดูตามสายตาว่าตะเคียนแก้วเข้าโค้งก่อนหนีออกมาก่อนเล็กน้อยจะหนีตลอดรอดฝั่งหรือไม่
เอาละครับมาดูทิวนี้ไม่บอกไม่รู้ไม่ดูไม่เห็นไม่ดีไม่เด่นแล้วไม่สั่งมันก็ตอนนี้จะเป็นตะเคียนแก้วในโอกาสนั้นเริ่มสับแล้วพยายามจะหนีแล้วตะเคียนแก้วพยายามจะหนีแล้วว่ายังไงว่ายังไงปู่หัวคำเริ่มเป็นตีกันมาจะที่ตาต่อตาฟันต่อฟันหัวต่อหัวตาต่อตาผายต่อไปหัวเริ่มสั่นท้ายเริ่มกระดิกตะโขตะกัดตะโขตะเบี้ยตะเคียนแก้วตะเคียนแก้วปู่หัวคำปู่คำตะเคียนแก้วว่าแล้วว่าแล้วก็แล้วสูสีกันเหลือเกินเลยจ้า
เอาละไว้เอาละไว้ขณะนี้ผลจะปัวครับเริ่มมาบริเวณไล่เสียที่ไล่ขยับมาเลยอยู่มันไว้จะปัวครับเราจะตีแรงแรงนี้ตะเกียบเจ้าไว้จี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 ไม่เอาเลยตะโคตะกะตะโคตะโคไม่ยอมเลยไม่ยอมเลยตะเกียบก็บอกว่าสู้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 ว่าแล้วขอถกก็ขอหยุดเรือบอกว่าตะเคียนเจ้าไปไม่ไหวแล้ว
สุดท้ายคืออ้ายเจ็บ เรียบร้อย ก็ผลการแข่งขันครับเรือเที่ยวที่เจ็ดครับรอบ
อันทั้งพุ่นเดียนทั้งสมทั้งเส้น
เจ้าอีหลี
ทั้งทั้งทั้งศรีสะเกษเนี่ย
บ่ได้ใจ
บ่ได้แต่งขนาดนามันศิลาลาแหละแม่กันบอกเรื่องเมียอยากเขาไล่ขึ้นแล้วผม เออ
ทีหลังทีหลังใส่ส่งใส่เสือเมื่อเนี่ยอย่าให้เมียซักให้
ก่อนที่ไปภาคเรื่องมตุมาถาเฮาซาบลาบอยู่เฮียน
ที่
ใส่เฮาจังสันจังสี่นะเมียเราจังว่าแต่งแต่แต่งเงินสดจังกาใส่กู
เออ
ห้องใส่หมูมาถาเต็มบ้านเต็มเฮียนมาบอกว่า
มันห้องใส่แน่เลย
ยามใดมันสิบ่ซักผ้าพะนะป้าที่โต้เลือดขึ้นหน้าทันทีเลย
เฮ็ดจังไหนล่ะตัว
โจรละห้องขึ้นแล้วเนาะ
ว่าห้องว่าจังไหน
เป็นบ้าที่กูล่างๆถวยอยู่แต่ดอก ลงความเลยแล้วเล่า